Happy birthday ต้องร้องไหมลูกไม่ป้าร้อง
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday เอากี่รอบ
อ้าว
เอารอบเดียวเหรอ
รอบเดียวเอารอบเดียวพอเลยเอาเลยหนึ่งสองสามเอ๊ เอ๊ความสำเร็จอยู่ในของทุกคน
ไฟไม่ดับ
เอาอีก
เอาเป่าสิ เป่าเข้า
เอา
เร็วสิ ให้เอาออกสู่ไปเลย
หมดแล้ว เก่งมาก
ไฟจะดับ
เอาติดอีกแล้ว อ้าวนั่นน่ะอ้าวเห็นไหม ติดได้ไงอ่ะ อ้าวแล้วแล้ว
เลย
เออไม่มีใครจุดนะ
ป้าหมดแรงแล้ว
ว้าเป่าไงอ่ะ
เอา
เอาออกสิ
เอาแล้วเสีย
เปิดไฟตัดเค้กลูกป้า
น่าเรียบร้อย กำลังจะพูดเลยติดจริงๆนี่ฮะ
They make them like that.
อ๋อ เฮ้ย
ว่าจะดับ
ปากอมดิ
ใครพูดนะพูดดีปากอมนะใครพูด
<laughs> สายไง
อ้าวมีดฉันไปไหนนะบี้ทั้งมีดทั้งจาน
เอาแล้ว
บี้ มีดจาน
ไหนล่ะ
นู่น เปิดไฟ
อยากกินไหนอยากกินตุ๊กตากินก่อนได้เลยนะ
สว่างแล้ว แค่นี้ก็กินข้าวไม่ได้แล้วลูกนะโอ้โหการโควิดมันทำให้เครียด ไม่ตัดแล้วลูกให้ป้าตัดแล้ว ไม่ตัดแล้ว
ตัดเลยครับ
หมดแรงแล้วใช่ไหม โดนหลอกใช่ไหม
ภาพตัดเลยครับ
นี่ของหนูนะลูก